มาแล้ว
สถานีอยุธยาสัญญาณปล่อยขบวนรถธรรมดาขบวนที่
ครับ ขบวน
สองศูนย์เจ็ด
รถ ธรรมดา
กรุงเทพชานชาลาที่หนึ่งออกจากสถานีอยุธยาแล้วนะครับ
ขบวน ที่ สองศูนย์เจ็ด
อย่าขึ้นลงพื้นที่ขณะขบวนรถเคลื่อนที่นะครับทำให้อันตรายถึงชีวิตได้นะครับอย่าใช้รถเองข้อต่อจากขบวนรถธรรมดาที่ลงพื้นที่โดยสารนะครับเพื่อความปลอดภัยในการโดยสารในขบวนรถนะครับ
จาก ต้นทางสถานี กรุงเทพหัวลำโพง ปลายทางสถานีนครสวรรค์นะครับ กำลังออกจากสถานี อยุธยามาแล้วนะครับ วันนี้ ใช้ หัวรถจักร อัลสธอม
โปรดทราบผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะเดินทางไปกับขบวนรถเร็ว
หมายเลข สี่สี่ ศูนย์แปด
เลขที่ หนึ่ง
ทำขบวนมานะครับ
สาม หกเดินทางกับ โปรดทราบ ท่านผู้โดยสารท่านใดที่โดยสารบนขบวนรถโดยไม่มีตั๋วนอกจากจะเสียค่าตั๋วตามปกติแล้ว
ไปแล้วนะครับ ขบวน
จะต้องเสียค่าบริการซื้อูตั๋วบนขบวนรถเพิ่มขึ้นอีก
ที่สองศ นย์ เจ็ด